วยอิงชาแนลกันอีกแล้วนะคะแม่นุ้ยก็จะมีทริคในการทบทวนความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้น้องๆวัยอนุบาลน,นะคะคือนานมากแล้วน้องลูกที่เราไม่ได้ถ่ายเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ English for fun นะคะง่ายๆเลยค่ะก็คือการเล่านิทานก่อนนอนให้เด็กๆเป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทาให้น้องๆได้เรียนรู้คาศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็เรียนรู้ การฟังภาษาอังกฤษนะคะค่ะแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะค่ะเมนูมีหนังสือเยอะมากเลยค่ะนี่นะคะมันก็จะเป็นหนังสือบางเล่มก็จะเป็นหนังสือสองภาษาบางเล่มก็จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ Disney best friend อย่างเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้น้องๆมีตัวการ์ตูนอะไรน้องๆก็จะมีความ รู้สึกว่าอยากเรียนรู้นะคะอย่างเช่นเล่มน,นี้โลกไดโนเสาร์นะคะเนี่ยค่ะมันมันมันก็จะทำให้น้องๆยิ่องอยากเรียนรู้นะคะก็มันก็จะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจเนาะนะคะเดือนขึ้นก็จะมีตัวไดโนเสาร์เนาะอันนี้อันนี้เป็นหนังสือน,สนะคะ ชใช่อะแล้วอย่างเช่นอันนี้เปปเปอร์พีทนะมันก็จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเหมือนกันนี่นะคะชใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องของเวลนะคะค่ะอันนี้เป็นข้าวๆเนาะแต่วันนี้เราจะมาทําอะไรกันเราจะมานับเลขนะแล้วก็มาเรียนรู้คําศัพท์ง่ายๆเนาะอันนี้ก็เด็กๆวินดี่ชอบโซฟียนะคะ ค่ะค่ะมันจะมีหนังสือนะคะ่ะเล่มน,นี้เนาะนี่นอ๋อไวเชียนครับวันนี้เราจะมานับเลขกันนะคะนับเลขเป็นภาษาอังกฤษ1ถึง20นะเดี๋ยวมามาถามไวเชียนนะคะ What is this number? One Number one Number two Number two and Number three Three n u m b e r Four. Number? Five. Five. Number? Six. Six. Number? Seven. Number? Eight. Eight. And number? Nine. Nine. And ten. Ten. Okay. And this one. Number? One. One. No. Its number 11. 11. Yes number 12. 12. 12. number 13. 13. Number 14. 14. Number 15. 15. 15. 16. 16. 17. 17. 17. 18. 18. 18. 18. 18. And No no no. no, no. I know it's Lula and number 19. 19. And last one. Pencil. Pencil. Number number. 20. 20. ค่ะก็คือเล่มนี้เราสามารถสอนน้องนับเลขหนึ่งถึงยี่สิบได้นะคะแล้วก็มาเรียนรู้ค่อยจับกันลองมาถามน้องหุ่นเชียงกันนะคะว่ามีตัวอะไรบ้าง And what is this animal? Gila. One giraffe. One giraffe. Anila hab. Two, Two teddy bears. Two teddy bears. Anila hab. Three dogs. Three dogs. Three dogs. Yes. Four cats. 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 Yes, four cats. this Five birds. Owls. Owls. One type of person is the owls. Okay. owls. How about this? Fish. How many fish? Six. Six faces. Okay. Cranky. That's a little penguin. Is that. I like her. Look, I like her. Cheeks. Six. Seven chicks Seven. Six. Fox. Fox. How many fox? Six. How many fox? Eight. Eight fox. And this one? Ladybug. Ladybugs. How many ladybugs? Nine. Nine. How about this one? Bees. bees. How many bees? Ten. Ten bees. <laughs> and this one. Ball. How many football? Seven. No, you count. One, one two, two, three, three four, four, five five, six, six, six seven, seven, eight, eight, eight nine, nine, ten, ten. Ones. eleven, eleven footballs eleven footballs. this one how many chairs? what is this cheer. how many chairs twelve chairs twelve how about this oh it's how many orange 13 how about this one 14 of oh, 14 apples 14 apples okay <laughs> <laughs> how about this one cup, cup how many cups Five. <laughs> 15, <laughs> 15 cups 15 cups okay how about this one I love, uh, flowers flowers how many flowers Sixteen flowers. Sixteen flowers. How about this one? You like? Candy. It? Candies. How many candies? Seven. Seventeen candies. Seventeen candies. Okay. This one. Cupcake. Cupcakes. How many cupcakes? Eight. Eighteen cupcakes. Eighteen cupcakes. Eighteen. Okay. p one. ด n นสี how many pen pencils? e ่า zero 20 20ซีซีกล้อง20ดินสี20ดินสีค่ะก็คือนับเลขแล้วนะคะเล่มนี้ก็ยังได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเดี๋ยวยังไงนะคะหนังสือของอะไรแม่แม่หนูจะใส่ ไว้ให้ในรายละเอียดอีกทีนึงนะคะและส่วนหนังสือนิทานที่อ่านกองนอนเนี่ยมันเยอะมากเลยค่ะยังไงก็จะเอาลงไว้ให้เป็นตัวอย่างสักสองสามเล่มน,นะคะ <c oughs> ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ animals นะคะเป็นสัตว์นะคะเวอร์ชันครับ <c oughs> มาดูคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์กันเนาะ,ะมาดูกัน o k เค what is this animal How? how about this one goose goose <laughs> how about this one how about this one it's a cheese how about this one donkey <laughs> okay What is this animal? cat <Pet>. cat How about this? rabbit rabbit turtle turtle เราจะไปเร็วกันนิดนึงเนาะมันก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์เนาะอะ elephant elephant อะไรเลย lion zebra zebra เห็นไหมคะมันก็จะมีคำศัพท์ให้น้องๆเรียนเยอะแยะไปหมดเลยค่ะอันนี้ butterfly Butterfly, butterfly. Ani, ani, ani is, is a butterfly and it is a moth. It's a night time of the butterfly called moth. And it is a fox. Okay. Ah to it's a pen. Sea animal. Sea animal is a, a purple. A topuse. Ja. Ja. How about this one? Yeah. Mm -hmm. How about this one? Jellyfish. Oh, jellyfish. <laughs> okay, next. Uh, mm -hmm. mm -hmm. อันี้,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  what is this? Animals. Panda. Panda. How about this? Kangaroo. Kangaroo. How about this? Tiger. Tiger. อันนี้ อ้าวโอเคโอเคก็ค <hungry> <c oughs> <Okay. Okay. c oughs> ือม <oughs c oughs> ันก็จะมีให้น้องๆเรียนรู้คำาัสับเกี่ยวกับสัตว์นะคะอ่ะอีกเล่มหนึ่งที่แม่นุ้ยอยากจะจะแนะนำก็คือ My Body นะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเอาเป็นวะอะค่ะค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะอมาดู My Body My Body นะอันนี้อะไรคะ What is this อันนี้นะคะอันนี้แหะครับเพอันนี้แหะครัอันนี้แหะครับเพชรเพชอัน <Higher. S 1> hey. นี้แหะครัอันนี้อะไรเ <Hand. S 1> ลร็เล็ <Yeah. S 1> How about this one เห็ดเห็ด How about this อันนี้อันนี้อะไร Finger finger Okay อันนี้อะไรคะน,นี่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  Ear. Ear. How about this? Next. Next. This one. Nurse. Nurse. How about this one? This one. Nih, this one. Mouth. <coughs> How about this one? Eyes. <coughs> uh, <coughs> uh, มันก็จะมีเกี่ยวกับ My Body Can อะไรบ้างอ่ะวอร์ชันอันนี้อะไรครับ What is this? My Body Can Smell And this one Lick Ice Cream Taste แล้วอย่างนี้ครับ Touch นะคะอ่ะแม่นูจะไปเร็วนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ Think I can do อันนี้อะไรครับ sit sit อันนี้นหรอครับ stand stand อันนี้นหรอครับ dancing dancing เอคอันนี้นหรอครับถือไหม sing sing อันนี้นั่งทำอะไรพูผูพูผูโอเคนะคะแล้วก็มีติ้งไอแคนเบร์นะคะก็มีเกี่ยวกับ อะไรที่เราใส่ได้บ้างอ่ะมีอะไรบ้างเอ่ยลูกอ้าวตัวนี่เสื้ e เสื้อเส i ้ t สติชเชอร์อันนี้นะครับใส่กี่ตัวเฮดเฮดอันนี้นะครับแพนแพนช็อปส์แพโอเค What my body needs อันนี้อะไรกำรอลังทำอะไรมามาอยู่ครับ Drink How about this one กำลังทำอะไรมาม่ากำลังทำอะไร Yes. And all this one c a l l f o o ฝ f o o ูนี่ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะหนังสือใช้จนเปื่อ <laughs> ยค่ะโอเคค่ะค่ะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นหนังสืออะไรก็ตามเราก็สามารถเรียนรู้เรียนรู้หาความรู้ได้จากหนังสือนะคะค่ะถ้าเรา,เราฝึกฝึกเด็กๆเรื่องของการ อ่านหนังสือพอเขาเห็นหนังสือเขาก็จะชอบอ่านหนังสือนะคะค่ะแม่นุ้ยเองก็ไม่ได้ว่าจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะเวลาที่แม่นุ้ยมีเวลาว่างแม่นุ้ยก็จะเข้าไปมันจะมีหนึ่งโปรแกรมาะคะ่ะเดี๋ยวแม่นุ้ยจะลงลงในรายละเอียดให้ว่าโปรแกรมอะไรเป็นเป็นโปรแกรมฟรีอะคะ่ะทุกคนสามารถดาวน์โหลดมาในาแพแพดในในมือถือเพื่อเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่อง การฟังการพูดการฝึกภาษาอังกฤษนะคะโปรแกรมนี้ชื่อว่าเคสนะคะค่ะลองไปหาดูแล้วเอามาฝึกดูนะคะเราก็จะได้มีความรู้ที่จะมาทบทวนให้เด็กๆนะคะแล้วเราก็จะได้ออกเสียงภาษาอังกฤษได้ถูกต้องด้วยนะคะเวลาที่เขาฝึกตามคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้ฝึกได้อย่างถูกต้องนะคะวันนี้แม่นุ้ยฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วยังไงถ้าแม่นุ้ยกับน้องว่างเมื่อไหร่ก็จะพยายามหาวิธี การเรียนรู้ภาษาอังกฤษอย่างไม่น่าเบื่อแล้วก็สนุกมาฝากเพื่อนๆอ,อีกทีหนึ่งนะคะยังไงฝากติดตามบวย i นช n าแนนะคะคลิกไลค์คลิกแชร์ share, แล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะโอเคอ่ะทาจจกโก้ว okay. ีกันนี่จ s a ซ g o กู b ไปโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับร,รอได้ดขอบคุณค่ะคแล้วเจอกันนะคะ